ชื่อแก้วนะคะ ตามคุณหมอมามาทำตาบนกับตาล่างค่ะทำมาสี่ครั้งแล้วค่ะ จากที่อื่นสี่ครั้ง แล้วคุณหมอเนี่ยคือครั้งที่ห้าปัญหาตาบนก็คือเป็นแผลเป็นด้วย แล้วก็ชั้นตาหาย คุณหมอก็มาแก้ให้จนเป็นชั้นตาแบบนี้ก็ดีขึ้นสวยขึ้นเลย ตาล่างก็ตอนนั้นมีตาป่องนิดนึง แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเก็บตาล่างก็จะทำร่องแก้มได้ไปด้วย หมอก็เก็บให้เลยเนี่ยค่ะให้คุณหมอแก้ให้แล้วก็ออกมาก็สวยเลยเนี่ยชั้นตาคุณหมอก็แก้ให้ก็เนี่ยค่ะได้หมดแผลเป็นอะไรก็หายไปหมดเลยค่ะ ชอบเลยสวยเลย จากของเก่าไม่สวย ทั้งนวดหน้าคราวนี้ตาสวยเลยจากที่ทำมาหลาย ๆ ครั้งที่คนเคยเห็นก็บอกก็สวยเลย ดีดีดีการแก้ตาครั้งนี้ดีเลย ดีเลยสวยเลย แล้วก็คิดว่าคงไม่แก้อีกแล้ว เดี๋ยวหกสิบค่อยดึงหน้ากับคุณหมออีกรอบเลย จบเลย โอ้ตาเก่ามันไม่สวยเลยอ่ะชั้นตาแบบมันมีแล้วมันก็พรึดไปเลย แต่เราก็ว่าไม่ได้เนาะเราก็ทำมาสี่รอบด้วยอ่ะแต่พอมาเจอคุณหมอคราวนี้ก็คือจบเลย จบเลยก็ไม่น่าจะต้องแก้อะไรแล้ว คุณหมอดูแลดีมากน้องน้องคลินิกก็ดี แล้วก็แบบเหมือนเราเชื่อมั่นคุณหมอ เชื่อมั่นคลินิกด้วยเรื่องความสะอาดหรืออะไรทุกอย่างอย่างเงี้ยคือจริงๆเป็นคนทำศัลยกรรมไม่เคยทำระยองจะทำกรุงเทพตลอด แต่ว่าคราวนี้ก็คือทำระยองแต่โอเคเลยชอบชอบทั้งคุณหมอชอบทั้งความสะอาดคลินิกเลยแล้วถ้ามาตรฐานนี้ก็ถือว่าราคาถูกค่ะบางที่ที่พี่ไปที่กรุงเทพยังไม่ได้ของคุณหมอเลย ที่นี่ดีกว่า ใครไม่แก้มาที่หมอชัช หมอชัชแก้ค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic